ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lukkes Channel นะครับโอเค intro ก็คือวันนี้เราจะมาแลกเกี่ยวกับการบอกรักบอกชอบนะครับคือก็คือเคยทำไปแล้วในคลิปคลิปนึงตรงนี้นะครับก็คือนายตรงนี้ก็คือด้านบนตัวไอเดี๋ยวคือนายเราไปเล่นกันได้ตรงนั้นแล้วก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นการบอกชอบก่อนนะครับอันดับอันดับแรกแล้วก็ต้องบอกชอบก่อนนะบอกชอบคำว่าชอบแบบภาษาภาษาใต้เรียกว่าพรือไหม ภาษาใต้เรียกว่าชอบชอบเล่นวันนี้เลยคือตั้งคลิปผมจะเล่นตายมาเลยนะพอขี้ขานเล่นซับซับไปซับมาพอ สมองมันถึกไม่ทันบางที อันดับแรกนะครับคำว่าชอบนะครับชอบก็คือชอบชอบผมที่ผมแรงก็คือเป็นสำเนียงสำเนียงคนสงขลานะครับแรงปนีเข้ามาชอบ ชอบเล่นบาสชอบเล่นบอลชอบว่ายน้ำชอบเล่นเทนนิสชอบเล่น TikTok ชอบเล่น YouTube นี่คือชอบโอเคมาเริ่มกันครับการแรงบอกชอบ <coughs> สมมติเรามีคนที่ชอบใช่ไหมแล้วคนที่เราแอบชอบมันก็คือเราสามารถบอกเขาแบบนี้ได้ชอบนะครับชอบนะเอออันนี้ก็ได้การบอกชอบนะแล้วก็แรงว่าชอบนะ ชอบนะเราสามารถแรงว่าเธอเธอเราชอบเธอนะ เอาอีกที่ชัดๆนะครับเธอเธอ เราชอบเธอนะ ผ่านมา <laughs> ใครได้จีบแดกตายอยู่นะครับก็บอกคนนี้เลยเธอเธอ เรามีเรื่องจะบอกก็คือว่าเราชอบเธอมานานแล้วนี่ชอบเธอมาหลายเดือนหลายปีหลายพันปีแล้วนี่ก็คือชอบเธอนั่นแหละนี่ ถ้าเราอายุน้อยว้านะครับเราก็แรงแบบนี้นะพีพีน้องชอบพีนะ พีพีน้องชอบพีนะสมมติเราอายุมากว่าใช่ไหมเราก็เลยว่าน้องพีชอบน้องนะ น้อง พี่ชอบน้องนะเป็นเพื่อนกันก็บอกวันนี้ได้เธอเธอเรียกวันนี้เลยเธอเธอเราชอบเธอนะอะไรแบบนี้ <laughs> เธอเธอเราชอบเธอนะอันนี้ก็คือการบอกชอบนะครับเอาไปใช้กันอย่าลืมนะ ไป อันต่อไปนะครับจะเป็นการบอกรักครับบอกรัก ภาษาใต้เราจะเรียกว่ารัก รัก รักนัดเนียนรักจังหูชาด รักไม่รู้รักพลือรักแบบมัดใจนี่รักแบบคนตายรักมัดใจก็ว่านะ มันมาไม่รู้กัน <laughs> มันแหละคนตายรักคนตายรักจริงนะครับรักมัดใจรักแบบหัวปั๊มหัวปั๊มคนตายชอบคลังรักครับ คนตายคลังรักนะครับทุกคนคลังคลังคลังออกเสียงเผื่อว่าคลั่ง คลัง คลังรักคนคลัง ออกเสียงอยากอย่างว่าคลังรักคนตายคลังรักนะครับวันนี้ <laughs> step แรกนะครับการบอกรักคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องแรงมันหรือถูกไหมเราแรงว่าคำว่ารักนะครับเราแรงตามแรงตามผมได้ก็คือคำว่ารัก รัก เสียงรอเรือรอลิงออกให้ชัดนะครับรัก รักเธอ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  เธอเธอเรารักเธอนะเธอนะ เธอเธอเราอันรักเธอนัดนี้อ่าอันนี้คือการ sample ก่อน sample sample อะไรแหละ warm warm เครื่องอ่ะเขาเรียก warm เครื่อง warm เครื่อง โอเคมาแรงตามครับ อย่างแรกคือ รัก รัก รักนะครับรักนี่คือการพูดคำว่ารัก ต่อไปนะครับเป็นตาม step เลยก็คือเธอเรารักเธอนะ เธอรักนะอันนี้ก็ได้แรงแรงอันนี้ก็ได้ครับรักนะ นี่ก็คือแรงเป็นกลางในสุดเป็นกลางแบบเป็นกลางเลยอะคือรักนะ ก็คือไม่ว่าอายุมากว่าหรือว่าอายุน้อยว่าเราแรงรักนะครับหรือว่ารักนะคะอันนี้ก็ได้ฮะ รักนะเด็กโง่ ดักนะ รักรักนะเด็กโง่ เคยได้ยินไหมรักนะเด็กโง่อ่ะสมมติเราออกเดทวันนี้จีบได้สักปักแล้วเราต้องการจะแบบขอเขาเป็นแฟนนะคืออยากสารภาพรักนะเออแล้วทีนี้ก็บอกคนนี้ได้เลยเธอเรารักเธอนะ เธอเรารักเธอนัดนี้ เธอเราว่าเรานั้นคือ ตกหลุมรักเธอแล้วนี่อ่าคือแบบเธอเรารักเธอนี่เออบอกไปเลยแบบมั่นใจที่ตัวเราอยู่มากว่าใช่ไหมเราก็แรงปนี้ครับ น้องพี่รักน้องนะปนี้ก็ได้ปานเหมือนกันน้องน้องพี่รักน้องนั่นนี่ น้องน้องใส่น้องน่ารักปนี้พี่ว่าพี่ ตกหลุมรักน้องแล้วนี่ถ้าเราอยู่หน่อยวะใช่ไหมแล้วแรงกับคนที่เป็นรุ่นพี่เราคนนี้เราก็แรงว่าพี่น้องรักพี่นะ อ่าพี่น้องรักพี่นะ หรือว่า พี่พี่น้องนั้น คือรักพี่นี่ พี่คือว่าน้องมีเรื่องจะบอกก็คือว่าน้องนั้นรักพี่นะ เยี่ยมมากทุกคน very good นะ ชอบนะ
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 แล้วถ้าหนูชอบพี่อ่ะพูดยังไงอ่ะ
หนูชอบผีนะ หรือว่าน้อง น้องชอบผีนะ ถ้าพี่ชอบน้องก็พี่ชอบน้องนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の
โอเคเขาว่ารักเขาว่ารักต่อไปเขาว่ารัก เอ่อเขาว่ารักใช่ไหมภาษาใต้ก็จะแรงว่า พี่รักน้องนะ หรือว่าถ้าน้องจะพูดใช่ไหมก็น้องรักพี่นะ
君の虜になってしま
รักนะครับ จุ๊บจุ๊บรักนะครับ
何お前はもう死んでいる。
Me too.
ชอบนะครับ
ชอบนะครับ
อะไรประมาณนั้นชอบนะครับรักนะครับพี่เบาประมาณนี้
รักนะครับพี่เบา
<laughs> ใช่
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ
สมมติสมมติอายุมากกว่าน้อยกว่า
มากกว่า
สมมติมากกว่าพี่ใช่ไหม
ครับ
ก็บอกว่าพี่พี่น้องชอบพี่นะ
<laughs> พี่พี่น้องชอบพี่นะ
ใช่ใช่ถ้าเจอคนใต้พูดแบบนี้เลยพี่พี่น้องชอบพี่นะ
เงี้ยนะ โอ้ย
หรือหรือว่าว่าพี่พี่น้องรักพี่นะ
ดีดี พี่พี่น้องรักพี่นะ
ใช่ใช่เก่งมากครับ
เอ๊ะ โอ้ยภาษาใต้น่ารักมาก
รักนะครับรักรักนะครับรักนะครับน้องเบา
Yeah, boy.
อย่างนี้ใช่ไหมอ้อเฮ้ยเฮ้ยอะไร
รักนะครับจุ๊บรักนะครับจุ๊บจุ๊บ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
น้องสาวพี่บ่าวรักนะน้อง
เอ้ยต้องแบบนี้เอาบอกชอบบอกชอบนี่บอกชอบ
เอ้ย เป็นไง บอกไงเดีย
พี่ชอบน้องนะอะไรบอกไว้เออ
พี่ชอบน้องนะ
เอ้ยต้องแบบ
น้องสาวของพี่บ่าว
<laughs> เฮ้ยต้องแบบนี้ต้องแบบนี้สุดจัดครับสุดจัดครับนี่จะมาสอนคำว่าบอกชอบภาษาใต้
อ่ะพูดมาเลย
พี่ชอบน้องนะรู้เรื่องไหม
พี่ชอบน้องนะ
พี่ชอบน้องนะพี่
พี่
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 ชอบน้องนะ
พี่ชอบน้องนะ
เจ๋ง